ครับผมพิชัยอ่องสกุลนะครับ ก็ อยู่ Clover Gems นะครับ วันนี้จะมาสอนการลงโปรแกรม Team Speak นะครับ ผ่านทางใช้การใช้ Android นะครับ ก็อย่างแรกนะครับก็คือวันนี้เราต้องเนี่ยพอมีมือถือ Android เสร็จปุ๊บนะครับในการลงโปรแกรมนะครับ เราก็ต้องไปกดที่ Play Store นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้กดที่เครื่องหมาย Search นะครับ แล้วก็ Search คำว่า Team Speak นะครับ นะครับ Team Speak สาม นะครับ ก็กดไปเลย นะมันจะขึ้นมาเนี่ยประมาณ สองสาม อันนะครับ แต่ว่าให้เราเลือกไปที่ Team Speak สาม นะครับ ทีนี้นะครับ ก็เนี่ย Team Speak สาม มันจะราคา เจ็ดสิบห้าบาทหกสิบเก้า สตางค์นะครับ ก็ กดโหลดไปเลยนะครับ เพื่อการเติบโตของธุรกิจ Accept นะครับ ก็เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องของคุณจำพันลบนะครับ วาที Sapphire นะครับ ซื้อไปเลย โอเคนะครับ Payment Successful แล้วนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ ก็ รอให้มันดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ก็โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็คือ Team Speak สาม นะครับ ตอนนี้เราก็กด Open ได้เลยนะครับ หน้าจอมันก็ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ทีนี้หลังจากที่เราเองเนี่ยโหลดเสร็จปุ๊บ ให้เรากดที่ New Bookmark นะครับ แล้วพิมพ์ชื่อ Label Label ตรงนี้นะครับ ก็คือตั้งชื่อนะครับ ว่าไอ้ตรงนี้มันชื่ออะไร อาจจะตั้งชื่อว่า Clover นะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ Clover Together ก็ได้นะครับ นะครับ Address เนี่ยต้องนิดนึงนะครับ ก็คือ จำไว้เลยนะครับ ต้องอันเดียวกันหมดนะครับ Address ก็คือ my clover dot ts สาม th dot com นะครับ อันนี้ต้องเหมือนกันนะครับ myclover dot ts สาม th dot com นะครับ กด next นะครับ ก็ เข้ามาที่ตัว save นะครับ ทีนี้ก็เข้าไปที่ Clover Together เข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะเข้าสู่หน้าจอ นะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ย ตัวนี้ใช้ชื่อว่า Android อยู่นะครับ เราก็อาจจะเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ได้นะครับ อันนี้กลับไปก่อนนะครับ เอ่อ เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ไปที่ setting นิดนึงก่อนนะครับ setting ตรงนี้ให้เปลี่ยน นะครับ ติ๊กถูกที่ push to talk นี่ถูกแล้วนะครับ คือแสดงว่ากดปุ่มแล้วค่อยพูดได้นะครับ ทีนี้ที่ต้องเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว Sound Pack นะครับ ปกติเนี่ยมันจะขึ้นที่ Female Voice นะครับ ให้เรากดที่ Disable นะครับ เพื่อที่จะไม่มีเสียงเกิดขึ้น บางเครื่องเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงไม่ชัดนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องไปปรับก่อนก็คือไปที่นะครับตัว setting นะครับ แล้วก็ ไปที่ติ๊กถูกนะครับที่ hand free ซึ่งตรงนี้คือติ๊กถูกแล้วนะครับ ก็เราต้องติ๊กถูกที่ hand free นะครับ เสียงมันจะออกลำโพงได้ดีขึ้น ตอนนี้ก็เราก็อยู่หน้าจอหลักนะครับ ทีนี้เวลาเราจะเข้าฟังไหนๆนะครับ ซึ่งก็คือจะมีจัดคอร์สคุณแคนในเร็วๆนี้เนี่ยก็ไปอยู่ในห้อง Clover Gems นะครับ กดแช่ไว้ แล้วก็กด Join Channel นะครับ เราก็จะเข้ามาอยู่ในห้อง Clover Gems นะครับ ตอนนี้ ทีนี้เวลาเราจะกดพูดนะครับให้กดตรงไหนก็คือกดตรงนี้นะครับ กดพูดเราก็สามารถพูดได้เลย อ่า ได้ยินใช่ไหมครับ เวลาพูดเนี่ยมันจะมีตรงนี้ แต่ถ้าสมมติ นะครับ มันอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันจะมันจะมีเสียงสะท้อนนะครับ ฉะนั้นเราก็อย่าพูดใกล้ๆนะครับ หรือเราอย่าพูดแทรกนะครับ เราก็อย่ากดนะครับ